เอ้า โตโน่ลงคันเลยพี่น้องเอ้ย พากันมายามเลยได้บาดเนี่ย ฮะ เป็นได
ยัง
หลังนี่เด้
ดาด ทางนี้ดาด
หลุดแหละ เจ้าคือบ่ฮื้อเลย คือบ่ฮื้อ ฮื้อเอาโลด ฮื้อเอาโลดตัวนั้นก็ได้ ตัวใดมันหลอนเลยฮื้อเอาโลด
ยังตัวนี้ บ่เวียนเนาะ
ให้ย้ายมาพี่เป็นยังไง ย้ายหลังมาพี่ ย้ายมาใส่บางเนี่ย เออ มันเป็นตากว่ากัน
เนี่ย
หลังนี่มันอันนั้นแหละ ย้ายมา ย้ายมา อ๋อ หมากหอยยังบ่ได้ออกอยู่ กะลกกะลกกะลกอยู่ โอ้ย
เว้ย มันเตาค่าของ
ฝนก็มาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย
แดดเลยปัด
แดดพอ 5 นาทีบ่
นี่
เออ โอ้ นอกเลย ปลาสวบ เอาน้ำ เออ ใส่ไว้ ใส่ลังนี่แหละเนี่ย
หลุดเนาะ
หลุดเลยเด้นี่ เอายับโชว์ช้อนนี่ดิ ยันคนเตะ เออ ใส่สีชนๆ เข้ามาแล้วพี่ เอาลงอีก เขียดนะ เออ พอ พอ ทำนะ
ตายเนาะ
มันตาย มันบ่ลอยเข้าพังดอก ทางไหนหลังนี่ กูจุด มาใช้ตัวใหญ่บ่นี่นะ ใหญ่ไปใช้ป่ะนี่
ถือครบตัวนี้เว้ย ถือครบ ง่ายก่อนเท่ากัน ง่ายหมูมาอีก
ยังไม่ทำบ่ได้มองได้บ่ถืกเลย
วางกัน
แสดงว่าบ่มีปลา
ขอโทษนะเฮา
เนาะ บ่ถืกพี่น้องเอ้ยเนี่ย สามสี่หลังเลย
แล่นห่วยได้เนาะ
ลุยห้วยมาแรง ส่วนโตโน่ลงเล่นน้ำห้วยก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่นี่ก็ได้ ฮะ เป็นไง ฮะ หนุ่มๆ บ่ ใช้ อุ้ย เฮ้ย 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 ใช้เบ็ดนะ เออ เอา หมานแล้วพี่น้อง ค่อยๆ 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 โอ้ย คือให้มันเข้าป่าแท้น่ะ โอ้ย น่า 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 <laughs> มันก็ว่าบ่ได้ขาดคำ
จับดิ
นั่นน่ะ ถืกอยู่จังนั่นน่ะอะไร เฮ้ย ถืกได้หั่น
โอ้
เอาใส่ของไว้ ใส่ของไว้
บ่ใหญ่เนาะ
ใส่ของ มันจะลอยไปเด้อ
เขียน เขียนจับปลา
บ่มีรถ เออ ไกลอยู่ซะ
เห็นมันชิดไปเฮิงอยู่ด้านนี้
โอ้
ดึกว่ะ
ลังนี่หลุดเลยลังนี่ โอ้ย
ฮะ
ลังนี่หลุดเลยนี่ มา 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 เอาเอา ตัวนี้มัน หลอนบ่มีเหงื่อตามพี่น้องเอ้ย ถือแล้วว่าตัวหนังนี่โอ้หลังนี้ก็ถือแล้วพี่น้องนี่
เด็ดเด้อ
โอ้ เว้ย เออตัวบ่ใหญ่เออตัวบ่ใหญ่
มันบ่ใหญ่เนาะ เสียไปอีกเขียดเท่านี้
ยังได้คือเก่าเอาโอ้ยระวังมันหลุดด้วยฮะ แม่งก็กินมิ่นๆนึงนะ สองตัวพี่น้องเอ้ย
มันมา
มันแล้วมันแล้ว ตัวใหญ่บ่นะหันนะ
ฮะ
ตัวเอาไปใส่หน้าเอานะตัวใหญ่บ่
เออใหญ่มา
ใหญ่ไปทางไหนนะ
นี่ลืมเลย ง่าย ง่ายไม่ใช่บนมันร้อน
โอ้ โหเสียงจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่มันถือหรือเปล่านะ เฝ้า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 
เข่าคามันเนาะ เออได้เลย
เอามันหลุดเด้อ
โอ้ยังบ่ตาย
เอาใส่อีก
ตึก
ช่องหลังลวดเลย มันแล้วพี่น้องมันแล้ว เบ็ดชิบปลายลังตะกี้ว่าเศร้าลังบ่หอดซ้ำ เบ็ดชิบปลายลัง
เนี่ยบ่พอนะ
เหงื่อบ่พอพี่น้องเอ้ยเขียด เขียดมด
พ่อขา
ฮะ
พ่อขา
โอ้ ฮะเอ้า ฮะถืออีกแล้ว <laughs> สาย นั่นเด้เห็นบ่เอาเอาไหมเอาโน่เอาไหม โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว ระวังระวังระวังมันกินมิ้นแท้ได้ป่าเนี่ย บ่มีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ยยังสะเดิ่งจอมจอมอยู่นี่เนาะ
ห่วย
ฮะ บ่ได้ถือว่าหลังเนี่ยนะ
ฮะ
คือดึงเบ็ดจอมจอมจอมอยู่ ฮะ โอ้ป่ามาดึง ป่ามาดึง รุดแล้วเนี่ย โอ้ มาไว้มาไว้ ปลาคอตัวใหญ่เติบได้ นี่ คุมมาอัดหูน้ำหัวนี่
เฮ้ย
<laughs> เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ย่างมาประเทศพี่น้องนี่ ตัวเดียวหรือสอง
ตัวเดียว
นี่พี่น้องปลาคอ
กำลังเลาะง่ายใช่อยู่
อ่ะ นี่ก็มีเนาะ เอาหอยก็เอา
โอ้เอา
หอยก็เอาหอยก็เอา
หอยก่อนเนาะ
เอาไหมป่านะ เออ ตายแล้วหรือยัง เออเอาใส่ช่องใส่ช่อง เออสร้างเป็นพี่น้องเอ้ย ไปลงให้ลุงไป
ไป
อันนี้ตรงลุงสีเมืองนะ บอกว่าลุงสีเมืองเอาป่ามาไว้ บ่แม่นหรอกเนาะ มันบืนเนาะ เอานี่หอยนี่
นี่ฉันแม่นเฮาใช่แท้นี่เนาะ
ไปยัง
ได้เลยเนาะ
ไม่ใช่พยายามโต้งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตก
อุ้ยก็ได้
ฮะ มันหัวป่ะเนี่ยโอ้ยสุพอน้ำบ่อ่าง
พอ
มองได้มันหัวเนี่ย
แม่น
หมดแล้วพี่น้อง
อันนี้เฮ็ดคุ้มดักป่า
มาแทกให้หน้านะ
เป็นคุ้มดักป่าด้วย
มองมีป่าบืนบ่แทน จรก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  มันจับกล่องให้เอาด้วยเห็นอันนี้เด้อ เห็นเอาเด้อ
เออ ไปได้ไปได้
ว่ายังบอกบ่ถึง ทำไรจรกจรกอยู่เลย สิมันหรือประมาณโอ้มีปลาเข็งอยู่
โอ้
มีปลาเข็งอยู่ ปลาเข็งน้อย
โอ้พอดีใช่เนื้อร้อยเลย
ปลดของมาปลดของมา
เซ็ตบาทนี่
ใช่ปะ
ไม่ตาได้เลย อ้าว
มา มีปลาอยู่ หอยขับมันเลย
อืม
แต่ทั้งปลาเบ็ดแต่ทั้งปลาโต้งพี่น้องเอ้ย จักโต๊ะเนี่ยปลาเข็งมึงนับเบิ่งก็ได้ เอามือกำเอาหนึ่ง อุ้ยปลาดุกบ่
จัก ห่วย
ตัวใหญ่นะปลาเข็งกันเลย
มีปลาดุก เออ
นี่ สองสาม
ปลาเค็งน้อยใช้เบ็ดอะไรบ่
เออครับปลาเข็งน้อยนะเรื่องอันนี้มันง่ายมันเกินใช่แล้ว สี่ ห้า หกโต ปลาเข็งหกโต กบกระถือกได้เมื่อเช้าในเบ็ดอันโต้งเขานะ
โอ้
กบถือกตัวนึงซ้ำถือเบ็ดตัวนั้นแล้ว คือซ้ำถือเบ็ดตัวขึ้นนี่แล้ว
อืม
ว่าสิเอาผัดเต้น ไปเลย อดฉับ อ๋อหมานอยู่พี่น้องเอ้ยปลาเข็ง สี่หัดตัว โอ้ยก่อน ยามทั้งตรงยามทั้งอัน เบ็ดแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยไปแล้ว <laughs> ลืมอัดของ
อย่าอะไร
หมดใช้แล้วตัวเนาะ
แน่
ยังอยู่ยังอยู่ ปลาเข็ง <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลืมอัดของ คิดว่าอัดฟ้าละไงเลยสะดอก ตอนแรกผมว่าลืม อ่ะโปกก่อน ไปพยายามตรงลุ่มอีก
อืม
มากล้องเอา จับ ไปพี่น้องพยายาม ตรงตะลุ่มอีก เขาลงมาเลยเงี้ยงไปเลยเห็นเพิ่นนั่งเขาเมาอยู่ กำลังว่าสีอันไปคุบเอา เต้นขยกขยกขยกเขาก่อไผ่ เสียงโคกๆเคย มาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นสามเหลี่ยมตัวโน้วะ ฮะ สามเหลี่ยม โตโน่หัวขวัญเนี่ย คือเป็นแนวนี้โตโน่วะ ตลกขนาดเราอะ โอ้ปลาแล่นขึ้นไปจัก จับดูขอสิอันนี้จับกล้องดู มื้อเช้าได้ปลาดุกใหญ่ได้อเช้านี่
โอ้ ง่ายบ่
ตัวใหญ่เด้ แต่เว้นยันบ่ลงบ่ได้ดอก ถามมาลุ้นน้ำกันพี่น้องเลย มีอยู่วะ คือดิ้นจลัดจลัดนี่ใช่ ขอหน่อยตัวนึง
เออ
พี่ขอหน่อยตัวนึง กบนั่น เขาใส่กระทังเนาะ เต้นไปเลยโอ้ยว่ะ
ถึงตัวนี้
ถืออันนี้แหละ กบก็ถือ ปลาข้อก็เต้นออกหักเอาขึ้นได้หัวกบที่ไปเลย
เออ
เดี๋ยวมึงดูกล่องนะเห็นอ่าวอยู่ <laughs> คือว่าวี่ไปทางใหม่เลย มีกล่องไว้
เบ้บุกชับเหลี่ยมผู้ได้บาดเลย
อันนี้ดิไปละไปละสองเลย
โอ้
สองสองสอง
กระปูก็จะเข้าไป
โอ้ย ไว้
<laughs> มันเต้น
ไว้แท้ ไปสองน้อยพี่น้องเอ้ยเอา
<laughs> บัวรถบาดตาลายแล้ว
ไปใส่ของกัน หวานไปได้พี่น้องเอ้ยได้สองปลาข้อน้อยสองตัว โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องเอ้ยกังเว้นเพิ่นบ่ลง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบอกไปสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
คนกัน อ่ะ
พอคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี
ปูทหาร